สรุปสเปค DJI OM 5 ค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับพิมพิมและ DJI Phantom Thailand ค่ะสำหรับคลิปนี้มาอยู่กับสรุปสเปคของ DJI OM 5 ค่ะ เราไปดูกันเลยดีกว่าว่ามีอะไรเด็ดๆ ที่น่าสนใจกันบ้างค่ะสำหรับข้อแรกค่ะ ดีไซน์ค่ะ DJI OM 5 หรือ DJI OM 5 นะคะ มีขนาดเล็กค่ะ พับได้ น้ำหนักเบากว่ารุ่นเดิมค่ะ น้ำหนักเพียง 290 กรัมเท่านั้น แถมยังมีการปรับรูปแบบการล็อกแกนไม้เป็นรูปแบบใหม่นะคะ สามารถปลดล็อกและดึงออกมาเพื่อพร้อมใช้งานได้ค่ะ และที่สำคัญเลยสำหรับตัวนี้ซึ่งถือว่าเป็นนวัตกรรมที่ทุกท่านถามหามาตลอดตั้งแต่มีไม้กันสั่นของสมาร์ทโฟนนะคะ นั่นก็คือสามารถดึงแกนออกมาเป็นการเซลฟี่ได้ค่ะ ซึ่งแกนจะมีความยาวถึง 215 มิลลิเมตรนะคะ นอกจากนั้นบริเวณตรงคอตรงนี้ค่ะ สามารถปรับองศาของแกนได้ ซึ่งแกนไม้เซลฟี่ตรงนี้นะคะ ก็จะมีข้อดีค่ะ เวลาเราใช้งานไม่ว่าเราจะเป็นมุม Bird Eye View หรือ Worm Eye View ค่ะ ก็คือมุมสูงหรือมุมต่ำเวลาต้องการถ่ายวิดีโอหรือว่าต้องการจะถ่ายภาพหมู่กับเพื่อนเยอะๆนะคะ มุมและการเก็บภาพของเราก็จะได้กว้างยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ ข้อที่ 2 ค่ะ Mounting แม่เหล็กค่ะ หรือ clamp แม่เหล็กนั่นเอง ซึ่งสำหรับ Mounting แม่เหล็กเนี่ยเขาพัฒนาตั้งแต่เวอร์ชัน4 เป็น OM4 มาแล้วนะคะสำหรับ DJI OM 5 ก็เป็น clamp เวอร์ชัน2 ค่ะ ซึ่งพัฒนาเพื่อรองรับน้ำหนักโทรศัพท์ได้มากยิ่งขึ้น โทรศัพท์ที่เราสามารถใช้ได้ก็มีทั้ง Android และ iOS นะคะ ไซส์ใหญ่หน่อยก็สามารถใช้ได้แต่แนะนำว่าถอดเคสออกนิดนึงค่ะ เพื่อทำให้น้ำหนักเขาสมดุลยิ่งขึ้น เวลาเราใช้งานเราก็เพียงติดตั้งตัว clamp เข้าไปกับสมาร์ทโฟนนะคะ แล้วก็ ติดเข้าไปกับตัวกันสั่นแบบนี้ง่ายๆอย่างนี้เลยค่ะ นอกจากนั้นส่วนสำคัญค่ะ DJI OM 5 เปิดตัวมาพร้อมกับ DJI OM Fill Light Phone Clamp ค่ะ ซึ่งตอนนี้ยังไม่ได้วางจำหน่ายนะคะ เดี๋ยวอีกสักพักจะตามมา รู้สึกจะเป็นประมาณเดือนตุลาค่ะ เป็นอุปกรณ์เสริมที่แยกจำหน่ายค่ะ มี LED ไฟส่องสว่างทำให้เวลาเราเซลฟี่หรือว่าเวลาเราต้องการถ่ายตัวเองเนี่ย แสงจะช่วยให้เราใบหน้าสว่างยิ่งขึ้นในที่แสงน้อยค่ะ ข้อที่ 3 ค่ะ กันสั่นคุณภาพ DJI พัฒนานวัตกรรมนะคะของกันสั่นให้เป็นลักษณะ 3 แกน ประสานกับอัลกอริทึมเป็นกันสั่นรูปแบบใหม่นั่นเองค่ะทำให้วิดีโอที่เราถ่ายจะมีความ smooth และก็ลื่นไหลนั่นเองค่ะ ข้อที่ 4 ค่ะ ปุ่มคำสั่งใช้งานง่ายด้วยมือเดียวสำหรับ DJI OM 5 ยังสามารถใช้งานง่ายๆด้วยการบังคับด้วยมือที่ถนัดแค่ข้างเดียวค่ะทำให้เราถ่ายได้ง่ายยิ่งขึ้น ข้อที่ 5 ค่ะ Active Track พัฒนาเป็น 4.0 แล้วค่ะสำหรับ Active Track 4.0 นะคะ range ของการ crop ภาพกว้างขึ้นทำให้ความแม่นยำในการจับวัตถุหรือว่าเป้าหมาย มีความแม่นยำและก็ไม่หลุดออกจากเฟรมง่ายๆนั่นเองค่ะ ข้อที่ 6 Shot Guide ฟังก์ชันใหม่นะคะ ซึ่งเข้ามาอยู่ในตัว DJI OM 5 นั่นก็คือ Shot Guide ค่ะ เป็นการแนะนำมุมถ่ายวิดีโอ ให้เหมือนกับมือโปรหรือมืออาชีพนั่นเอง เวลาเราเข้าไปที่ฟังก์ชันแล้ว เราสามารถกดเลือกสถานที่หรือว่ารูปแบบที่เราต้องการนะคะ จะมี template และก็การแนะนำวิธีการถ่ายวิดีโอ จะทำให้วิดีโอที่เราได้มีความเหมือนมืออาชีพจากมุมมองที่เขาแนะแนวนั่นเองค่ะ ข้อที่ 7 ค่ะ ยังคงมีเหมือนเดิมนะคะสำหรับฟังก์ชันอัจฉริยะในการถ่ายภาพ สิ่งสำคัญที่มีมานานแล้วสำหรับกันสั่นของสมาร์ทโฟน DJI ค่ะ นั่นคือพาโนรามาค่ะ ต่อมานั่นก็คือคนมีพาโนค่ะ เราสามารถทำแฝด3แบบเก๋ๆได้ในฟังก์ชันคนมีพาโนค่ะ 8 ฟังก์ชันอัจฉริยะอื่นๆสำหรับการถ่ายวิดีโอค่ะ ยังคงแน่นด้วยฟังก์ชันอัจฉริยะของการถ่ายวิดีโอนะคะ นอกจากจะมี Shot Guide แล้วยังคงมี Hyperlapse ค่ะสำหรับ Hyperlapse ค่ะทำให้เราได้วิดีโอการเคลื่อนไหวของเวลาที่ smooth และก็มีการเปลี่ยนแปลงที่น่าดึงดูดและน่าสนใจนั่นเองค่ะ Dynamic Zoom Dynamic Zoom ทำให้เรามีมุมภาพแปลกตาค่ะ ลาก crop ที่ตัวเป้าหมาย และก็ถอยหลังหรือเดินหน้า มุมภาพที่ได้ออกมาจะดูมีเสน่ห์มาก ๆ เลยค่ะ Spin Shot Mode ค่ะสำหรับ Spin Shot Mode ทำให้เรามีมุมวิดีโอในการควงกล้องซึ่งแปลกตาและก็ทำให้ดูมีความน่าสนใจยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ 9 ค่ะ แบตเตอรี่สำหรับแบตเตอรี่ของตัว DJI OM 5 ค่ะ ชาร์จประมาณ 1.5 ชั่วโมง สามารถใช้งานได้ยาวนานถึง 6.4 ชั่วโมงเลยทีเดียวค่ะ ถือว่าเพียงพอแล้วก็ตอบโจทย์การใช้งานในการถ่ายภาพและวิดีโอด้วย DJI OM 5 แล้วนะคะ และที่สำคัญเลยสำหรับ DJI OM 5 ค่ะ มีให้เราเลือกด้วยกันถึง 2 สี นั่นก็คือ Sunset White ค่ะ และ A10 Gray ค่ะ ไปดูสุดท้ายของเรานั่นก็คือ In the Box ค่ะ ภายในเซตมีอะไรให้บ้าง เริ่มจากอย่างแรกค่ะ ในเซตก็มี DJI OM 5 พร้อมแบตเตอรี่ built-in นั่นเองค่ะ clamp ยึดสมาร์ทโฟน grip tripod หรือขาตั้งกล้อง 1 อันค่ะ ถุงผ้าสำหรับจัดเก็บอุปกรณ์ทั้งหมด สายคล้องข้อมือ 1 เส้น และคู่มือการใช้งานมีอยู่ใน In the Box ครบถ้วนค่ะ ส่วนราคาของ DJI OM 5 อยู่ที่ 5,099 บาทค่ะ และนี่ก็คือสรุปสเปคของ DJI OM 5 ที่พิมพ์ได้รวบรวมแล้วก็ตั้งใจนำเสนอให้ทุกท่านได้ทราบข้อมูลกันนะคะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อทุกท่านค่ะ และสำหรับท่านใดมีข้อสงสัยหรือว่าต้องการสอบถามเกี่ยวกับอุปกรณ์ DJI ทุกรุ่น สามารถสอบถามได้ที่คอมเมนต์ใต้คลิปนี้เลยนะคะ ยินดีให้บริการค่ะ ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามกันมาตลอด อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ DJI Phantom Thailand ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ